ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ถูห้อง ปูที่นอนอาจจะเศร้าแหบๆเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ย่างเห็นย่างลงชั้นหนึ่งชั้นสองเนาะ นี่ประมาณต้องจับสวยๆ เห็นว่าเขาเป็นผู้ชายเขาก็มักความงามอยู่ได้ เห็นว่าก็ได้ จับมืองามเนาะ ร้อยครับทีนี้อันนี้ห้องโกกินะครับจะมีตู้เครื่องแป้งนะครับตู้เสื้อผ้าที่เป็นเซ็ต แล้วก็ เตียงนอน แล้วก็ที่นอน นะ เซตนี้เลยอันนี้ของห้องน้องโกกิ ก็ใหญ่พอสมควรเลยพี่น้อง ก็ใหญ่อยู่นะครับ ก็จะเหลือคานห้องพี่น้อง รอช่างอลูมิเนียมมานะครับ รอช่างอลูมิเนียมมาอันนี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็ติดแอร์ นะครับเอ้านี่ของน้องโกกิ เรียบร้อยสวยงามเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้ ก็ดูดี ฮารุฮาราอยู่อะไรอย่างนี้ เนาะเอา ไปเบื้องห้องต่อไปพี่น้องที่นี่ สั้นนะครับ สั้น ใส่ถุงเท้า ใส่กางเกง ลิง <laughs> ตู้ใส่ขั้วในของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้ <laughs> นะครับเพิ่งสั่งมาที่กัน เนาะ นี่ของบอสเนาะกำลังประกอบกำลังสีเหลืองพี่น้อง แล้วก็ด้านใน ก็จะเป็นช่างกำลังจะติดนี่อยู่เดี๋ยวไปเรื่องอีกนึงพี่น้องที่ห้องน้องนัตตี้วันนี้ น่าจะเสร็จแล้วล่ะโอ้เสร็จแล้ว นี่นะครับ ห้องนอนทรายโสดห้องน้องนัตตี้ นะครับเตียงนอนเพิ่น ของนัตตี้ก็จะเหลือ แอร์ นะครับที่เข้ามาติดวันนี้แหละนะครับ แอร์จะเข้าติดก็คือวันนี้เนาะ เอาห้องน้องนัตตี้ส่วนห้องนี้ไม่รู้จะเป็นห้องใคร ก็ค่อยว่ากันเรื่องของไงนี่ เสร็จแล้วห้องนัตตี้ ไปที่นี่เข้าก็สิไปเบิ้งตอนเสร็จของห้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เล็บบาท วิธีการประกอบเป็นแบบนี้ตัวนี้ ช่างทำ วอลเปเปอร์เอ้ยบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ โทน ดำนิดนึงแต่ว่าเป็นการนอนที่ มีความสุขสำหรับคนกลางคืน โอ้ยไปถึง2 ชั่วโมงดอกสร้างเจ้าคือฝีมือเถอะวะ
ครับ
สิเลี้ยวแล้วพี่น้องเอ้ยว่าไง ไปครับ
ฝากผลงานด้วยครับ
ของนายช่างนะครับถ้าขอนแก่นพี่น้อง เบอร์โทรบอกไปแล้ว โต๊ะติดต่อได้ตลอด
ไปได้เบิดครับทั่วประเทศไทย
น่นเห็นบ่พี่น้องไปได้บททั่วโจกโลกประเทศไทย ฝีมือดีครับพี่น้องบอกเลยว่าฝีมือดี งานเนียนนะครับงานเนียน นะงานเนียน เสร็จแล้วช่างเสร็จแล้วเราก็กวาด เดี๋ยวให้แม่ออมสินกวาดนะครับ มาชมห้องคุณชายบิ๊กกันทีนี้อันนี้เบ็ดเสร็จคือแบบเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเลยอะไรเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรเนี่ยฮะ นะครับเบิ้งพี่น้องมาให้นี่ นี่ บอสชอบโทนมืดๆจัดให้ นี่นะครับทีนี้ เป็นโทนเดียวกันหมดแล้ว นี่สวยงาม นะครับที่นี่ มืดตึ๊บโหลดไปนี่
เจ๊กินหน่อย
เดี๋ยวป๊าป๊าส่งรูปให้อาบีก่อนค่ะ เดี๋ยวพอชัด <laughs> แต่ว่าสวยงาม เอาเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณนะคุณลองคนเพิ่นเห่อลูกว่าเห่อเบิ่งลวดคุณนะหัวเตียงนี่ตุ๊กตาลูกคุณเด้ <laughs> หมอนข้างกับห้องลูกคุณเด้ กวาดแล้วก็ถูก็ได้นี่แม่ กวาดแล้วก็ถูอีกรอบหนึ่งก็ได้ อะไรนะคะเอาที่จะช่วยเหรอคะ กวาดบ้านช่วยนะช่วยแม่นะทำให้อาบิ๊กถือสวยนะ
เจ๊ฉีด้วย
โอเคไหม โอเคไหมคะ หลีกทางให้แม่กวาดก่อนค่ะ เอาผ้าปูที่นอนปูแล้ว โอเคเสร็จแล้วใส่ ส่งในเสื้อผ้าบ้างตรงนี้น่าสิเหมาะเนาะพี่น้องเนาะคันเอาไว้ในห้องมันก็แคบโพด ก็เอาไว้หมองนี่แหละเนาะหมองเล่าผาเล่าหมองใส่ชุดถือว่าเป็นห้องคอสตูมที่ใหญ่ที่สุดเลยคนที่ละห้องคอสตูม <laughs> ใหญ่เลยนะครับ กวาดจนวิ่น คุณแม่นกกับแม่ออมสินถูจนข้านถูไปแล้วใหญ่ไร เดี๋ยวต้องปิดหน้าต่างเผื่อฝนตกปิดผ้าม่านก่อนทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ถูห้อง ปูที่นอนอาจจะเศร้าแหบๆจักหน่อยได้อพี่น้องเด้ <laughs> อย่างเห็นย่างลงสั่นหนึ่งสั่นสองเนาะ นี่ผ้าม่านต้องจับสวยๆ เห็นว่าเขาเป็นผู้ชายเขาก็มักความงามอยู่ได้ เห็นว่าก็ได้ จัดมืองามเนาะ เร็วๆแผนกถู <laughs> เสร็จแล้วถูอันคาบกาวพี่น้อง คาบกาวกับคาบอันตีนสร้าง <laughs> คาบกาวกับคาบตีนสร้าง
ออกไป
โอ้ยแผนกซอยก็ได้เอา เสียน โอ้
ยังอยากเฮ็ดนั่งเลย
ยังไง ขยับออกมาลูกเดี๋ยวแม่ทำก่อนก็ได้ค่ะเร็ว
ไปแม่จะเสร็จแล้วนี่แม่จะเสร็จแล้วนี่
แม่เสร็จแล้วค่ะเร็วออกมา เอาตามนั้นจะมีประมาณนี้นะครับตอนนี้ตกมาบายพี่น้องมาที่นี่กะ ช่างแอร์ สร้างแอร์เขาได้ป่ะนี่ตกบายมา เนาะเดี๋ยวลงไปหาช่างแอร์ข้างล่างกัน นะครับช่างแอร์มาถึงแล้ว หนึ่งวันคนเราทำอะไรได้เยอะจริงๆนะครับเฮ็ดแต่ไรก็ได้พี่น้อง ขนาดว่าเฮ็ดแต่ไรก็ยังบ่เลี้ยวอยู่ <laughs> เอาเดี๋ยวไปรับสร้างแอร์กับพี่น้องข้างล่างนะครับ แอร์ห้องโกกี แล้วก็แอร์ห้องนัตตี้ ข้างบนไปดูกัน
ไอตัวข้างตัวอะไร เอา ที่บอก นี่
สายยาวยังมีอะไรเงี้ยคำนวณเบิ่งหรอบ่
เดี๋ยววัดห้องนี้เนาะถูกต้องนะครับ
แม่น ช่างแอร์
ยังแม่เนาะประกาศ
ปล่อยเพิ่นติดตั้งไปพี่น้อง ก็ บัดแล้วแล้วเขาค่อย มาเบิ่งว่าติดเสร็จแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะนี่คือช่วงภาคบ่ายพี่น้องเดี๋ยวสร้างเพิ่นติดแล้ว เราก็จะไปติดต่องาน ให้ผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ ที่เฮาสิเล่นที่เฮาสิ ใส่งานอยู่ที่แถวหม้อขออันเหรอพี่น้องเนาะ เรียบร้อยนะครับติดแอร์เย็นฉ่ำ อันนี้ห้องคนสวย นะครับโกกิเบอรี่ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้เย็นชื่นใจ นะครับครบเรียบร้อยป้าไปเบิ่งของเทิงทีนี้ ห้องชายนัด โอ้ ห้องชายนัดเย็นฉ่ำอ้าว ใช้ไดรี่โหมดโอ้อยู่นี่ เขาต้องลองเทสเบิ่ง อันนี้ห้องชายนัดนะครับห้องชายนัด นี่ห้องชายนัดเด้อ